คะ มันไม่ใช่ว่าจะ perfect กันทุกคน บางคนก็แย่มากๆ มาอยู่ด้วยตั้งแต่วันแรก บางคนก็โดนเอาเปรียบตั้งแต่วันแรก แต่ผู้หญิงไทยคือเราตั้งใจจะมาอยู่ที่นี่ เราตั้งใจจะมาหางาน เราตั้งใจ คือ คือเราลำบากมาก่อนน่ะ เราอยู่เมืองไทยเราลำบากมาก่อน พอเรามาอยู่ต่างประเทศ อะไรที่จะทำให้เราดีขึ้น เราทำ อะไรที่อะใครที่เอาเปรียบเรามากเกินไป เราอย่าไปยุ่งกับเขา เดินถอยห่าง ถ้าเป็นคนในบ้าน ไอ้ผัวของเรา ถ้าเอาเปรียบเรามากเกินไป ถ้าวันหนึ่งวันใด ถ้าเราเดินและเราก้าว เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราแข็งแรงแล้ว ถ้าเราสามารถยืนด้วยขาเราเองได้แล้ว ผัวก็คือผัว ถ้าเรายืนด้วยขาตัวเองได้แล้ว เราจะเดินออก ก็ขอให้เดินออกแบบมีศักดิ์ศรี อย่าไปทำอะไรไม่ดีแล้วออกไปนะคะ ก็คือพูดคุยกันดีๆ แล้วขอจบกับเขาแค่นี้ เราขอหยุดกับเขาแค่นี้เนาะ ก็ ก็ยังไม่เคยเจอหรอก แต่เพียงแต่ว่าก็แค่พูดในแนวของตัวเองที่คิดไว้อะไรไว้ ถ้าอะไรไม่ดี ถ้าเขาไม่รักเราแล้วอะไรแล้ว เราขอเดินออกไปเองนะคะ เนาะ อ่า คุณ อ่า น้องปิ๊กอินทกุมารก็บอกว่า ยายมีน้องไหมคะ ไม่มีน้องจ้า ยายไม่มีน้องนะจ๊ะ มีนาในเยอรมันก็บอกว่าได้ลูกกับเขาสามคนเลิกกัน อู้ มีนา เหรอ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่อของลูกไม่เคยให้เงินเลย อุ้ย เฮ้ย มีนาแกนี่สมบุกสมบันนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ เขากลัวว่าเราจะใช้เงินของเขา อ้าว เห็นไหมคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่ามีลูกแล้วจะผูกมัดผัวฝรั่งได้นะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ เนาะ มีนาก็บอกว่ามีลูกกับเขาสามคนแล้วก็ยังต้องเลิกกัน และเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะว่าเขากลัวเราจะเอาเงินเขา แต่ละคนเจอแต่ละอย่างนะคะ ชีวิตเนาะ ศึกษาและดูดูใจกันดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจมาต่างประเทศ ถ้ามาต่างประเทศแล้วต้องอดทนอย่างเดียวนะคะ เนาะ อดทน ถ้าคนไหนไม่อดทน ถ้าเราย้อนกลับไปอีก มันก็เป็นอะไรที่แบบไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่นะทุกคน ถ้าอยู่ต่างประเทศ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศ ถ้าเรากลับไปไทยคือเริ่มต้นศูนย์ใหม่ หาใหม่ หาคนใหม่ แต่ตอนเนี้ยถ้าเรามาอยู่ต่างประเทศแล้ว เราเริ่มต้นศูนย์ในต่างประเทศ ยังเรายังถือว่าเราข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วนะ คือเราเดินมาถึงครึ่งทางแล้ว เราจะถอยหลับถอยกลับไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่เหรอ เราก็ขอเป็นกำลังใจทุกคน ถ้าคนไหน ถ้าเจอแบบน้องมีนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอเป็นกำลังใจเนาะ ไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นนะคะ มีนา สู้มากเลยชีวิตเกิดมาคุ้มจริงๆ เยี่ยม มีนาเธอ เธอเยี่ยมมาก คุณยาย คุณยาย ว่าไงลูก ปิ๊ก เธอไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้นะคะ เนาะ คุณยายคุณยายว่าสั้นนะคะ ปิ๊กยายยายยายนะคะ ขอบคุณนะปิ๊กนะที่มาคุยกันขอบคุณคุณมีนาด้วยนะคะ ยายกินข้าวกับอะไร เมื่อเช้ายายกินโยเกิร์ตจ้ะยายไม่ได้ห่อข้าวมากินนะคะ ยายกินโยเกิร์ตแล้วก็ยายกินกับไข่ต้มนะคะ ยายอายุเยอะแล้ว ยายก็เลยต้องกินไข่ต้มกับโยเกิร์ต เพราะว่ายายอ่ะคอเลสเตอรอลสูงอืมยายเลยต้องลดลดอาหารหน่อยนะจ๊ะ คุณหมอให้ลดลดหน่อยเนาะ แต่ยายก็กินไปเถอะอะไรแค่ประทังท้องยายนะคะ พูดแล้วยายก็หิวนะเนี่ย <laughs> นะคะ เธอชวนยายหิวอีกแล้วนะ มิกปิ๊กปิ๊กปิ๊กอินทกุมารนะคะ ยายกินข้าวกับอะไร ยายยังไม่ได้กินข้าว <laughs> เนาะ แล้วปิ๊กกินข้าวกับอะไรลูก อืม ปิ๊กนี่ส่งรูปอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่ารูปเอ่อเขาเรียกอะไรสติ๊กเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ยายก็อ่านไม่รู้หรอกเนาะนะคะ ยายก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นเพื่อนยายนะคะ มานั่งคุยเป็นเพื่อนยายขอบคุณห้าล้านผู้ชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสามไลค์นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ช่วงนั่งรอเวลาเนาะ มีนาก็ยังต้องทำงานอยู่เนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งโมนาก็จะลงแล้วนะคะเนาะขอบคุณเจ็ดล้านเจ็ดไลค์นะคะ ขอบคุณเจ็ดเจ็ด <laughs> เจ็ดท่านผู้ชมนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลย ข้าวเย็นแล้วข้าวเย็นแล้วใช่ไหมข้าวเย็นวันนี้มีลาบเปล่าลูก <laughs> กินกับลาบอร่อยนะคะเนาะกินข้าวเย็นกับลาบกับปลาปิ้งปลาย่างเนาะกี่โมงแล้วอะปิ๊กกี่โมงแล้วลูกอืมกี่โมงแล้ว มาคุยกับยายเพลินเลยใช่ไหมอืมทำงานด้วยฟังไปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะมีนา ขอบคุณมากๆ อืม นี่ได้ไลค์เพิ่มหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตาสี่ไลค์นะจ๊ะขอบ